สกปัญหสูตร ท้าวสักกะทูลถามว่า เทวาและมนุษย์มีอะไรเป็นเครื่องผูกพัน จึงต้องเป็นผู้มีเวรมีภัยมีการเบียดเบียนกัน พระศาสดาตรัสตอบว่า ความริษยาและความตระหนี่เป็นเครื่องผูกพันร้อยรัด ถามว่า อะไรเป็นเหตุของความริษยาและความตระหนี่ ตอบว่าสิ่งที่รักบ้างไม่รักบ้าง ถามว่าอะไรเป็นเหตุเกิดของสิ่งที่รักบ้างไม่รักบ้าง ตอบว่าความพอใจ ถามว่าความพอใจมีอะไรเป็นเหตุเกิด ตอบว่ามีความตรึกเป็นเหตุเกิด ต่อจากนี้ ท้าวสักกะก็ทูลถามปัญหาลึกลงไปอีก พระศาสดาก็ทรงแก้ลุ่มลึกลงไปตามลำดับลำดับ จนท้าวสักกะได้บรรลุโสดาปัตติผลในครั้งนั้น ที่ถ้ำอินทสารคูหาเขตเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ